อย่างน้อยอยู่ในนี้จะถูกเลขล่างอยู่ตัวหนึ่งหรือเลขบนไม่รู้
อืม
หรือทั้งบนทั้งล่างผมบอกได้แค่นี้
ครับ
ค่อนข้างจะชัดเพราะรู้สึกว่าเขาจะโยงเข้ามาครั้งนี้แล้ว เพราะว่าครั้งสุดท้ายของกรอบ8หลักแสนเขาออก903นะ
อืมครับ
ก่อนหน้านั้นออก411แล้วก็ชี้วนอยู่แถวนี้ ก็ไปออก903ทีนี้ แล้วหวยงวดเมื่อกี้เขามาออก81
ครับ
หาขาข้างหนึ่งเข้ามาในกรอบแล้ว
เหมือนเขาจะโยนเข้ามาในกลุ่มแล้ว
เขาจะโยนกลับแล้วเพราะว่าผมสังเกตดู กรอบ8หลักแสนนี่ พอเขาหลุดจากกรอบปั๊บ เขาจะหายไปปั๊บแล้วเขาก็ย้อนกลับมา งวดหนึ่งแล้วเขาก็หายไปออกนอกกรอบแล้วก็กลับมา
ครับ
งวดนี้เป็นรอบที่จะกลับเข้ามา
อ่า
เป็นรอบที่จะกลับเข้ามาในกรอบ8หลักแสน แต่ถ้าตามผมมองอ่ะการันตีได้มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่า ไม่บนก็ล่างก็น่าจะอยู่ในนี้ สักคู่หนึ่ง
อ่า
ตามผมมองนะเข้าก่อน เดี๋ยวบันไดเราก็ไปหาอีกแต่ว่าอาจารย์แม่เรายัง เบื้องต้นเราจะเอากรอบ8หลักแสนเราเป็นอาจารย์แม่ก่อนแต่ยังไม่เขียนหรอกตัวเดียวกันน่ะ
อืม
หรือให้15ไปออก75ได้ไม่ได้แบบนี้ ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันหมดนะเลขเขาเป็นกลุ่มเดียวกัน เดี๋ยวผมจะชี้นำอยู่ ขอเวลาเซตของก่อน ใจเย็นๆวันนี้ใจเย็นนะอย่าใจร้อนเถอะ จะช้าได้พาเล่มงามอะ
ใช่ครับ เดี๋ยววางช้าวางเร็วก็ต้องวางอยู่ดี
มันเหมือนเดิมอะ
ใช่ครับ
501ไหวไหมลงก็ศูนย์เข้ามา มันมาแล้วเขาจะไปยังไงมันก็ดึงลงล่างหรืออีกรอบหรือเปล่าแบบนี้อยู่กับที่หรือเปล่านะ ถ้าศูนย์มาบนก็ นี่แหละปัญหาคือถ้าศูนย์มาบน แต่ ในกรอบมีโอกาสที่จะลงล่างแบบนี้ เอาไว้โค้งสุดท้ายค่ะลุงป๋อง315ทะเบียนรถออก15ผมชอบอยู่นะเปลี่ยนหลักร้อยนิดหน่อยหรือจะเอาตัวนี้ก็ได้
คือตอนนี้ คงจะเลงไป5115เยอะ
ซื้อเลขบนต้องมี3เอาว่าไป ก็ไปออกล่างนะ <laughs> ไปออก83ล่างจบนะแล้วเลขรถแอดชัดอ่ะ <laughs> มีเขานะผมดูตามบันไดด้วยแล้วผมก็ คุยไปตามบันไดด้วย56 56เลยเชื่อมเมื่อกี้มาออกอะไรนะออก81 81ปั๊บเชื่อม56ได้ไหมหรือ5รู้สึกเชื่อมได้81มันจะไปพศหรือเปล่า67หรือเปล่าแบบนี้ 59 95มีโอกาสได้นะ95ได้ ล่างก็ ย้ำศูนย์อีกรอบหรือเปล่านี่ห่วงอยู่อย่างนี้นะนี่13ตัวเลขมาเยอะนะแต่ผมยังขอมองอีกหน่อยแต่ผมมองก็มั่นใจอยู่แต่ว่า ขอเวลาอีกสักนิดก่อนเดี๋ยวผมจะเรียงอาจารย์แม่ก่อน
ศูนย์นี่เว้นสักงวดปล่อยให้ออกนะ
พยง
<laughs> ลองไม่เชียร์ได้ไหม
เมื่อกี้
เออ
วันนี้ไม่มีอะไรกลมๆเด่นชัดจะมีตรงไหนเดี๋ยวดู ตรงปกก็จะตรงของ อะไรของ
แต่เหมือนแต่ก่อนผมเคยได้เหรียญสองเหรียญเนี่ยตีไป10แต่มันออก11
นี่นะ ศูน
เนี่ยผมก็เลยงงๆกับเหรียญอยู่เนี่ย
ย์ถ้า มาล่างได้นะนี่ตามดูอะ
อ่า
มาล่างได้เพราะเมื่อกี้เขาขึ้น81ใช่ไหม
ครับ
ถ้าจะเข้าศูนย์ยืนศูนย์มาหลักหน่วย เลขกลุ่ม8หลักแสนก็ต้องไปเลขล่างแบบนี้นะมันก้ำกึ่งกันอยู่นะ พอปีที่แล้วออก906ครั้งสุดท้ายของ8หลักแสนออก903นี่มันเป็นกลุ่มเดียวกันหมดอะ19มีโอกาสไหมครับมีนะอกกับ19นะมีโอกาสนะ79 19ตัวเดียวกันนะ69 8หลักแสนครั้งสุดท้ายเขาจะไปออก96นะ1ที่เกี่ยวกับเลข69 96จะเป็น196ก่อนนั้น196 411 903นี่8หลักแสนทั้งนั้นเลยอันนี้คือ พวกมันหลุดกรอบเดี๋ยวผมจะมีกี่ตัวที่หลุดกรอบเริ่มจาก422แต่เลขล่างยังมาอยู่ในกรอบอยู่ มาเข้า2007เลขรถผมนี่คือหลุดกรอบเลยนะนี่ แล้วก็กลับมากรอบอีกคือ159กับ92แล้วงวดต่อมาคือหลุด8ไอ้หลุดกรอบคือ308กับ30งวดต่อมาก็เข้ากรอบคืนน่ะ196กับ58งวดต่อมาก็หลุดกรอบ41192แล้วงวดที่ครั้งสุดท้ายของกรอบ8หลักแสนหลุดกรอบ903กับ99งวดนี้ผมว่าเข้ากรอบอ่ะ เลขจะเข้ากรอบคืนนะงวดนี้
อืม
เพราะเขาปูทางมาจาก811แค่แรงก็ปูทางเหยียบมาครึ่งตัวแล้ว ถ้าแบบผมบอกไงถ้าออกง่ายๆก็79อ่ะทำไมเขาต้องบอกตัวเลขมางี้
อ่ะ
เราลอง
มีตัวเลขด้วยเหรอ่ะ
ก็14เมษากับ5เมษานี่อ่ะแล้วมันก็มี14กับเลข5แล้ว ครบรอบ149ปีนะเห็นไหมที่เราเดาว่าเลขล่างอาจจะออก49 149ปี
อืม ลุงพูดไปเมื่อคลิปที่แล้ว
พูดคลิปที่แล้ว นะมันมี49มาอีกแล้วเอา85 85ปี เห็นไหมตัวเลขของให้มาแล้วแต่ส่วนมากเขาจะ ที่ตัวเลขให้มาบางครั้งก็อาจจะไม่ถูกหรอก มันจะหลอกบางครั้ง บางครั้งก็หลอก บางครั้งก็ขึ้นลงแต้มหนึ่ง สมมุติว่า14 เมษาบางทีเขาไม่ออก ออก15แบบนี้
นางสงกรานต์ปีนี้แรงไหม
ไม่รู้ว่ามันยังไม่ได้ดู <laughs> ยังไม่รู้ว่านางสงกรานต์อะไรยังไงนะ แต่แปลกนะ
ครับ
เขามีรูปธงชาติตั้งอ่ะ
อืม
นี่ปัญหามันเยอะ หวยงวดนี้ปัญหาเยอะ จุดเด่นเขาคือธงชาติทำไมเขาต้องเอามา ปกติธงชาติเรา จะแปลไว้เป็น3 3 4 5 2 3 4 5
ใช่ครับ
นี่เป็นมุกหรือเปล่าเนี่ยเราต้องวิจัยแล้วก็ ต้องละเอียดละออนะงวดนี้ เอาแบบช้าๆอาจารย์แม่ก็อาจช้า แต่ผมก็คิดว่าปกติผมก็จะเขียนกรอบ8หลักแสนนั่นแหละ อาจจะถอดตัว หรือ จะดึงตัวหรือเปล่าแบบนี้ ดึงออกสักตัวหนึ่งให้ทดแทนกันสักตัวแบบนี้เนาะ1 กับ 7น่าจะเป็นตัวเดียวกันได้แบบนี้
คือหลักๆเราแล้วก็คือว่าแปดหลักแสนมาทุกคนอาจจะ FC ลุงน่าจะรู้แล้ว
รู้แล้วว่าหวยมันอยู่ตรงไหนอะ
ใช่
แทบจะรู้ทุกคนแล้วแทบผมไม่ต้องอธิบายแต่เพียงไปหาเทคนิคเสริมแค่นั้นเอง
เดี๋ยวดูแปดกรอบหลักแสนก่อนแล้วกันนะฮะ
กรอบ8เนี่ยเราก็ ถ้าถามว่าบันไดเลขล่าง เราผิดพิกัดไหมผิดอยู่นะแต่ว่า ถือว่าใช้ได้อยู่ถือว่ามุกเราอ่ะเขาเปลี่ยนทางถ้ากรณีหวยที่เรามองอ่ะ เรามองว่าเป็นบนอ่ะมันไปลงล่างมันนี่มันหมายความว่าหวยรู้สึกว่าจะเปลี่ยนทางอ่ะที่ผมเจอบ่อย
อ๋อ ครับ
ทั้งที่เขาจะออกบนนะแต่เขามาดึงลงล่างแบบนี้ ก็เลยว่าเอาเขาเปลี่ยนทางในหวยนี่ ที่ตามความรู้สึกผมมันก็จะเปลี่ยนอย่างเงี้ย ถามว่าการชี้นำของเราโอเคหรือเปล่า